ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ สุรีออกมาหาซื้อ มะละกอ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 ครับช่วงนี้ไม่ได้ไปสวนครับเพื่อนๆก็เลยก็ต้องมาหาซื้อ ลูกใหญ่มาก นี่ครับผม ทำไมจะตำกินหมดครับเพื่อนๆตำสองเวลาเอาเนาะ <laughs> หาซื้อกับข้าวจากตลาดครับ มะละกอ กับบักนาว มะนาวมะนาว หาซื้อมะละกอกับมะนาวครับเพื่อนๆเลือกก่อนนะครับ เยอะมากครับผม หาซื้อกับข้าวสดครับเพื่อนๆ มะนาวนะครับ กับมะละกอ เอาไปตำ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปครับผม มะละกอมะละกอมะนาวมะนาว จัดไปครับ